อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่พื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้มีการเปิดศูนย์แสดงนิทรรศการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่อาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญนายเสนีสมเขียวหวานค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์แสดงนิทรรศการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพันธุ์พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือว่าอพสท.ของจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่จากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาและเครือข่ายป่าชุมชนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมงานในเทื่อนี้ ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ชุมชนและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมค่ะเป็นศูนย์แสดงนิทรรศการและก็เป็นศูนย์ประสานงานโครงการอพสท.งานฐานทรัพยากรท้องถิ่นที่สามารถเชื่อมโยงชุมชนกับหน่วยงานภาคีในการร่วมสนองงานโครงการอพสท.และก็เป็นแหล่งวิจัยรวมถึงแหล่งศึกษาร่วมกับการพัฒนาพันธุ์พืชที่หายากในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ